สวัสดีค่ะนักเรียนและคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ สาระการเรียนรู้อะไรเอ่ยเด็กๆ เออคุณครูอยากรู้เพราะว่าเด็กๆหลับหรือเปล่าแสดงว่ายัง ไม่หลับนั่นเองนะคะเพราะเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นไงคะลูกสนุกสนานไหมคะ สนุกสนานเต็มที่นะคะถ้างั้นก่อนที่เราจะเรียนวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันสักหน่อยดีกว่านะคะตั้งต้นทางและปลายทางค่ะนะคะเตรียมพร้อมวันนี้ครูอยากให้นักเรียนเด็กๆนั้นเตรียมตัวนั่งสมาธิพร้อมหรือยังคะเด็กๆอ่าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเด็กๆของเราวันนี้จะฝึกสมาธิได้ดีมากน้อยเพียงใดค่ะเชิญค่ะ อ่าพร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วนั่งสมาธิค่ะค่อยๆหลับตาลงไปค่ะจิตใจจะได้ ผ่อนคลายนิดนึงนะคะเล่นมาเยอะแยะแล้วเมื่อกี้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
อ้าวค่อยๆลืมตาขึ้นมาเลยค่ะ อ้าวเป็นไงคะลูกสมาธิสามนาทีกว่าๆดีขึ้นไหมคะ ถ้าเด็กๆฝึกเป็นคนมีสมาธินะคะการที่เราจะทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเรียนนะคะเด็กๆอยู่ในเรื่องในช่วงของวัยเรียนนะคะเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะครูอยากให้เด็กๆนั้นฝึกการมีสมาธินะคะควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะแล้วก็การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือแปรงฟันนะคะสุขภาพฟันก็อย่าลืมนะคะวันนี้คุณหมอมาตรวจสุขภาพหรือเปล่าเอ่ย เอาห้องเรายังไม่ได้เปลี่ยนเหรอคะลูก นะคะเป็นเมื่อกี้นะคะคุณหมอก็มาตรวจปสามและก็ปสี่นะคะตอนนี้นะคะนึกว่าคุณครูมิ้งเปลี่ยนไปแล้วเพราะเมื่อกี้ปสี่เขาเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะปสามนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อให้คุณหมอนั้นมาดูสุขภาพของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเล็บของฟันนะคะส่วนต่างๆนะคะหรือว่าความสะอาดของร่างกายนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะคุณหมอจากโรงพยาบาลหัวหินนั้นก็จะมาตรวจสุขภาพเด็กๆทุกปีนะคะในเรื่องของฟันบ้างในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเด็กๆนะคะอันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์นะคะได้รับความอนุเคราะห์ด้วยดีจากโรงพยาบาลหัวหินแล้วก็โรงพยาบาลเด็กนะคะจากกรุงเทพนั่นเองนะคะมาดูแลสุขภาพนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนั่นเองทำให้เด็กเด็กของเรานั้นมีสุขภาพที่ดีไหมคะลูกดีหรือไม่ดี ดีนั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะนี่ก็คือก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เนื้อหาของเราดีกว่านะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนทำอะไรเอ่ย อ้าวนะคะวาดภาพห้องน้ำแล้วก็อะไรคะ การ